พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณมาริลิน เอ วิล เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ความรักอันทรงพระคุณของพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 19 เราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน คุณมาริลิน เอ วิล เป็นพยานว่า
ประสบการณ์ของดิฉันในฐานะครูการศึกษาพิเศษ ได้ทำให้ดิฉันเข้าใจความรักอันทรงพระคุณของพระเจ้า โอเว่นเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่มีความพิการระดับรุนแรง เขามีความผูกพันกับดิฉันมาก แม้เขาจะไม่ได้เรียนที่ห้องของดิฉันก็ตาม โอเว่นจะรีบวิ่งเข้ามาหาดิฉัน และกอดดิฉันทุกครั้งที่เขาเห็นดิฉันในโถงทางเดิน เนื่องจากเขาพูดไม่ได้ เขาไม่เคยบอกว่าทำไมเขาจึงติดดิฉันมาก ดิฉันไม่เคยทำอะไรที่จะทำให้เขามาสนใจ แม้ว่าจะมีหลายครั้งที่ดิฉันเมินเฉยต่อความสนใจของเขา แต่เขาก็ยังคงวิ่งมาหาดิฉันเสมอเมื่อเห็นดิฉันที่โถงทางเดิน ความรักของโอเว่นที่มีให้ดิฉัน เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และไม่สมควรที่ดิฉันจะได้รับ ทำให้ดิฉันนึกถึงความรักที่เต็มเปี่ยมด้วยพระคุณของพระเจ้า ดิฉันรู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดที่ดิฉันทำซึ่งสมควรจะได้รับความรักจากพระเจ้า และไม่มีสิ่งใดที่ดิฉันทำจะทำให้ความรักของพระเจ้าที่ไม่มีเงื่อนไขนั้นสูญหายไปได้ ความรักของพระเจ้าเป็นพระคุณที่ดิฉันไม่สมควรจะได้รับ เหมือนกับความรักของโอเว่นที่มีให้ดิฉัน ทุกครั้งที่โอเว่นเข้ามาหาดิฉันเพื่อแสดงความรัก ดิฉันก็จะได้รับการเตือนถึงความรักของพระเจ้าที่เป็นของขวัญที่ดิฉันไม่สมควรจะได้รับ แต่ดิฉันกลับได้รับพรเสมอ ทำให้ดิฉันมีความกล้าที่จะรักผู้อื่นเหมือนที่พระเจ้าทรงรักดิฉัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความรักของพระเจ้าเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อเด็กที่มีความพิการซ้ำซ้อน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระคุณ ขอบพระคุณที่ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้ทำสิ่งใดที่สมควรได้รับความรักจากพระองค์ ขอโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะรักผู้อื่นด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเช่นกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ